อยู่ในห้องตามปกติ แล้ววันนี้เราจะมาโยนปิงปองให้ข้ามเส้นนะเห็นเส้นตรงนั้นไหมเส้น เจ็บ โอ้ยแม่งเจ็บมึงเอาปิงปองตีลูกกูเนี่ยไอ้เสือกนี่มันเสือกเอาปิงปองตีใส่กูเนี่ยเห็นเส้นตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยวพี่ชายที่เชี่ยเจ็บใช่ไหมโอ้ แดงแดงเป็นตุ่มเลย โยนปิงปองภาษาอะไรเนี่ยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะโยนไอเนี่ย ลูกปิงปองเข้าเส้นอย่าขาดนะ เนี่ยเข้าเส้นเห็นป่ะถ้าขาดเส้นได้ก็ถือว่าผ่านเกณฑ์ เจ็บ <laughs> ไปหยิบเองสิ อ๋ออีกลูกอีกลูกอีกลูกอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะ เอ้ยข้ามเส้นข้ามเส้นอ่ะไปหยิบมาให้
Yeah, we change and we grow. Some things will stay the same as your others' path takes a winding road. And so begins the adage we reap and sow, then it hurts
ชุดนอนใส่อยู่เนี่ยใส่ในกลาง
when it hurts. Stays pressing on your heartstrings and lets you know that it feels
มันถ่ายบ้าเนี่ย
how it feels.
ดู วันนี้จะไม่มีการตัดต่อเพราะ ว้าย ว้ายน้องหก <laughs> ไปเก็บมาเองดิไม่ถ่ายหน้าหรอก เอาจี้ไปเลยก็ได้อ่ะเอาจี้ไปบังหน้าไป เส้นกูขาดเลย <laughs> กูบอกว่าอย่าดิ กูบอกว่าอย่าเนี่ย เส้นขาดเลยอุตส่าห์ทำกับดักวางแผนพ่อให้พ่อติดกับตอนเช้า เส้นหาย ไม่เส้นขาดเลยอุตส่าห์วางแผนแกล้งพ่อ เฮ้ยยังได้ไปที่ไหนไอ้ไฟ ไม่ ไอ้สัตว์ เส้นขาดเลยไม่ต้องถ่ายแล้วแม่งเล่นขากูไปทีนึงแล้วเนี่ย แม่งเพราะมีอีเสือกที่ไหนไม่รู้ทำให้รายการพังเนี่ยต้องไปซ่อมสายใหม่